สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะครับกับ pop filter นะครับที่พี่ลงขายมาในอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ Altron นะครับ ma019b นะครับก็นี่นะครับสภาพเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่จ้านี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับทำจากเหล็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นนี่ครับปุ๊บแบบงอได้นะครับ แบบงอได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นนะครับนี่ที่ขันแล้วก็ล็อกเข้าไปก็ได้นะครับผม ก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ pop filter มีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับ pop filter นะครับมันมีหน้าที่แบบกันเสียงป๊อปนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคำบางคำที่กระแทกอย่างเงี้ยพวก ตัว B ตัว P เงี้ยถ้าเกิดในฝรั่งนะครับใครดูคลิปจะเจอคำว่า people piper paper pizza people piper paper pizza อะไรประมาณนี้ครับที่มีดูพาเพอร์อย่างเงี้ยครับมันก็จะไปกระแทกนะครับกับไมโครคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นนะครับของ pop filter แบบเหล็กเนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับทำให้หักเหจากตรงนะครับ มันจะหักเหไปข้างล่างนะครับ เป็นการปุ๊บตรงทำให้ลดแรงเสียงป๊อปเข้าไปในที่ไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์นะครับ เดี๋ยวพี่จะพูดนะครับว่า people piper paper pizza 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 อันนี้นะครับก็คือนะครับเป็นเรื่องนะครับของการป้องกันนะครับของ pop filter แบบเหล็กนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ช่วยนะครับในเรื่องของการกันเสียงป๊อปให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการใช้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ปากเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเรานะครับไม่ควรเอาไปห่างขนาดนี้ครับควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อว่าให้ปุ๊บเสียงมีการหักเหไปทันทีนะครับเพราะถ้าเกิดมันอยู่ไกลมากเนี่ยเฮ้ยมันก็จะมีเล็ดลอดเข้ามานะครับอย่างนี้ถ้าเกิดเราเห็นนะครับในพวกสตูดิโอนะครับเขาก็จะแบบว่าเนี่ยครับอยู่ในขนาดนี้เขาไม่ได้ไปอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเริ่มมี pop filter เราก็ต้องใช้ให้ถูกด้วยนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวของคลิปนี้นะครับ แล้วพี่อันขาย pop filter ตัวนี้ครับพะเพพูพูเนี่ยครับก็ตัวนี้ก็ขายราคา 459 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมารับกับมือได้นะครับเพราะเพื่อนอยู่จังหวัดอุดรนะครับ ก็ตรงนี้ครับก็สภาพยังดีๆอยู่ครับผมโอเคครับแล้วก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดแชร์เยอะๆนะจ๊ะตัวนี้จะออกไปไวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูนะครับ อันนี้คือการพูดนะครับที่มันแตกต่างนะครับ กับมีกับไม่มีนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์เยอะๆนะครับไอ้ตัวนี้ของพี่อันจะออกไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นออกมาขายต่อนะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับชอบอย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะหรือว่าใครชอบตัวก็สั่งซื้อได้นะครับ ตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างครับผม